อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink ค่ะ เจนนี่เนี่ยแต่งตัวแบบนี้นี่เองนะคะ ก็เลยเป็นนินจาค่ะ แวบไปแวบมา บลิงก็เลยหาเธอไม่เจอสักทีค่ะ ล่าสุดเช้าตรู่วันนี้นะคะ อยู่ๆค่ะ เราก็ได้เห็นเธอที่สนามบินอินชอน ก็เธอค่ะเพิ่งจะกลับมาจาก LA นั่นเองนะคะ แต่งตัวมิดชิดมากเลยค่ะ แม้แต่ลูกตานะคะก็ยังไม่เห็นเลยนะคะคุณผู้ชม แต่เธอค่ะก็น่ารักมากมายจริงๆค่ะ เจนนี่มีสัญญากับแฟนคลับนะคะ ที่ไปรอรับเธอที่สนามบินค่ะ ว่าให้เธอค่ะช่วยอัพรูปเซลฟี่นะคะกับหมวกหมีใบนี้หน่อยนะคะ เธอค่ะทำมือโอเค แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็มีการมาอัพรูปภาพนะคะ ลงใน Weverse ให้กับ Blink ได้ดูจริงๆค่ะ แสนดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เธอจะออกจาก Weverse ไปค่ะ เธอก็มีการขอโทษ Blink ด้วยนะคะ ที่มาปลุกทุกคนเนี่ยแต่เช้าตรู่ค่ะ แล้วก็มีคำถามหนึ่งค่ะที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามี Blink ค่ะถามเธอว่าวันนี้เนี่ยเจนนี่ฟังเพลงอะไรอยู่นะคะ เธอค่ะตอบว่ากำลังฟังเพลงนะคะของ Beyonce เพลงใหม่ เอ๊ะอะไรยังไงกันคะ Beyonce เนี่ยก็กำลังจะออกอัลบั้มใหม่นะคะ ประมาณช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ หรือว่าที่มีข่าวหรือว่า Blackpink จะ collab กับ Beyonce นั้นจะเป็นความจริง Blink ก็ไม่ได้ถามซะด้วยนะคะ ว่าเพลงใหม่ที่เจนนี่ฟังอยู่นั้นชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ งั้นก็คงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม ส่วนข่าวถัดมาค่ะก็เป็นเก็บตกของน้องลิซ่าค่ะที่เมื่อวานนี้เนาะเธอก็ไปเที่ยวเล่นกับมินนี่จีฮโยแล้วก็มินะทไว้นะคะ ก็มี FC ชาวไทยค่ะไปเจอกับน้องตัวเป็นๆด้วยนะคะ โดยบอกว่าลิซ่าตัวจริงเนี่ยน่ารักมากๆค่ะ ผิวก็ใสตาก็โตค่ะ FC บอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะคะ แต่ว่าออร่าของเธอนั้นคือที่สุดค่ะ นอกจากนี้เนี่ยลิซ่าก็ยังมีการโชว์กระเป๋านะคะใบที่เธอใช้อยู่ให้ดูอีกด้วยนะคะ ว่าประมาณว่าใช้รุ่นนี้อยู่อะไรแบบนี้นะคะ คือ FC ค่ะไปเจอเธอนะคะแถวแถวช็อปของทาง Celine ค่ะ FC ก็เลยจัดตามไปแล้วหนึ่งนะคะ ขายเก่งจริงๆนะคะเต้าลิส FC คนนั้นก็โชคดีมากจริงๆค่ะ ดูจากท่าเดินคือดีใจสุดๆกันไปเลยนะคะ ได้เจอทั้งลิซ่าค่ะ แล้วก็ได้กระเป๋านะคะ รุ่นที่น้องแนะนำให้อีกนะคะ เอาไว้ปล่อยครอบครองอีกต่างหากค่ะ แต่ก็นะคะ คนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ การจะตามเทรนด์ของน้องลิซ่าอันนี้ก็ดูท่าจะไม่ยากนะคะ เสื้อแบบนี้เนี่ยพอหาได้อยู่นะคะ รองเท้าก็คุ้นๆนะคะ เทรนด์ใหม่ของ Balenciaga เขาค่ะ ออกแนวเก่าๆนะวินเทจนิดๆนะคะ เคยเห็นข่าวอยู่แวบๆอยู่เหมือนกันค่ะ ว่าคู่นี้เนี่ยก็ประมาณนะ 2-3 หมื่นขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ใครค่ะอยากจัดเนี่ยก็ลองหานะรองเท้าเก่าๆของเราเนี่ยคิดว่าแนวนี้นะน่าจะมีติดบ้านกันอยู่นะคะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวนะมาฝากแล้วกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า